กราบสบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงมาสุขุสุคนเด้อสมองสบอน พบพ่อกับซ่องบ่าวภูไทคือเก่าพี่น้อง ห่างหายไป มือหนึ่งสองมือบ่ค่อยได้ลงคลิปตอนช่วงนี้พี่น้องเอ้ย บ่ค่อยได้ไปไสเนาะยากนำลูกน้อย ยากน้ำน้ำโซกเนาะพี่น้อง บรรยากาศ แคมป์ทงไห่ทงหน้าพี่น้องเอ้ย บรรยากาศดีคักพี่น้อง ครึ้มฟ้าครึ้มฝนคือฝนอยากตกเนาะ ก็บ่ตกจักเทื่อ จักจักสาวการ์ตูนเฮ็ดหยังป๊าดพี่น้องสังเกตพายุอุ่นพายุเพิ่นว่า ก้อนเมฆก้อนนี้พี่น้องเอ้ย มันสิตกมาใส่แล้วเด้อพี่น้องเอ้ย จักสาวการ์ตูนเฮ็ดหยังให้กินพี่น้อง ตีอยู่ต่ำๆอยู่ เข้าไปเบิ่งนำกันพี่น้อง เข้าไปเบิ่งนำกัน
พักเอาบ่หรือว่าบ่ต้องพัก พักเอาสิบ่
บ่ฮู้คือกันได้ จักเพิ่นเฮ็ดหยังเพิ่นบอกว่าผักให้สับ จักเฮ็ดหยังเนาะพี่น้อง
สาม
กำลังคั่วอยู่พี่น้องเมนู คือ คืออะไร
หมกหน่อไม้ อ่ะก็หมกหน่อไม้เลยใส่ไก่
บ่เห็นหน่อไม้ก็ว่าหมกหน่อไม้เนาะ
อยู่หม้อกำลังต้มอยู่จ้า
นี่พี่น้อง
กำลังต้มอร่อยอร่อยอยู่นะคะ
กำลังต้มหน่อไม้พี่น้องเจ้าการ์ตูนกำลัง คั่วไก่พี่น้อง
สับไก่สบายดีพี่น้องป้องไป
หมกหน่อไม้ใส่ไก่หมกหมกไก่ใส่หน่อไม้ก็ได้พี่น้อง ได้ทั้งสอง
ที่สำคัญเราใส่ใบตองกล้วยนะคะ
เครื่องเทศเฮากับพี่น้องเอามาใกล้ๆดู มีหัวซิงไข่
หมกพริกเดนางข้าวเบื่อ
หัวซิง
มกหน่อไม้พี่น้องสรุปแล้ว
เดี๋ยว เบิ่งขั้นตอนต่อไปพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็พักเบรกไปก่อน
เหยียบมันข่อยได้เฮ้ย เอาไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย
กำลังพักไก่พี่น้องให้มันละเอียด
แล้วแล้วพี่น้องเอ้ย ต่อด้วยตำ
ตำยานางพี่น้องใส่ข้าวเบื่อ ใส่หัวซิงไข่พี่น้องเอ้ย
ใส่หมกพริก
ใส่หมักพริกนำ
พริก เอาหมกสูตรน้ำใหม่แล้วพี่น้องเอ้ย
แต่ว่าเอาไก่ใส่ซื่อเนาะ
ใส่ไก่ให้มันมันซื่อ
ให้มันนัวซื่อๆพี่น้อง สีมือล้วนๆพี่น้องเอ้ย สาวตุนให้กินเฮ็ดให้กินครั้งแรกหมกหน่อไม้ใส่ไก่ หมกไก่ใส่หน่อไม้ ไม่อันเดียวกันบ่
อันเดียวกัน
อันเดียวกันเนาะ
และที่สำคัญเราก็ใส่ใบตอง
ที่สำคัญเราใส่ใบตองพี่น้องนี่ใส่ใบตองกล้วยพี่น้อง
บ่พอแล้วบ่หน่อไม้
พอแล้ว
พอแล้วกระป๋อง หน่อไม้กับหน่อไม้ดองมันจะหอม
ตำบ่ทำไมกะ
หน่อไม้ก็ว่าตำซะกัน
อืมปรุงแล้ว
อืมก็ไม่ทันปรุง
ครัวเฮาก็สิหกๆเลยพี่น้องไอ้ครัวน้อยเนาะ หกเครือขนาด
โรคนะ
สิรกๆหน่อยพี่น้อง
จะโคกยังอยู่นี่
มัน
โอ้หก
จะมันมีหยังแด่
เพยาง ซื้อเพยางมามุงนะคะเพื่อนนะคะทำ
อันนั้นเจ้าก็ทิมบ่
อันไหน บ่บ่บ่มันตกอันนี้เราก็ทิ้งเมื่อกี้
บ่
ไม่ได้ละเขาได้ละ ไม่ได้ละเราเลยทิ้ง ขั้นทิ้งเขาก็โยนออกข้างนอกแล้ว
ตำมันละเอียดพี่น้องเฮาจัง มาตำหน่อไม้ใส่กับข้าวเบื่อนำ
ไก่
เฮาก็จะมาหมกเนาะพี่น้อง หมกแล้วก็ยังมานึ่งอีกเด้พี่น้องเอ้ย
โอ้ยถ้าเบิ่งตอนต่อไปพี่น้อง
เพื่อจะได้กิน
เบาไทยเบา บุนั่นดอก
หลังจากเราต้มแล้วเรามาตำพี่น้อง
ตำใส่กันข้าวเบื่อ
ตำ
ข้าวเบื่อทั้งลุ่มใช่ไหม ถ้าตำข้าวเบื่อแหลกแล้วถ้าก็เอาน้ำไม้ใส่ถ้าก็ตำพี่น้อง
บ่แม่นหน่อไม้สดพี่น้องหน่อไม้ทงปีแล้วนี่หน่อไม้เผาอันนี้
น้ำไม้เผา
แต่ปีแล้วพี่น้อง
แต่ปีกายปีที่แล้ว
ตำมันเข้ากันพี่น้องเอ้ย มันละเอียดเนาะมันจัง
ตำให้มันละเอียดละอ่อน
เสียงรบกวนเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นเฮ็ดเรือน
ข้างบ้านคนสร้างตึกพี่น้อง
เพิ่นเฮ็ดเรือนเพิ่นจอดเหล็ก เฮ็ดโครงหลังคาเหล็กพี่น้อง เสียงสิรบกวนเด้อพี่น้อง
ของเจ้าบ่
บ่แม่นของข้อยดอกพี่น้องเอ้ย ของข้อยยังสีผ้าอยู่
สีฟ้าถาปีหน้าปีฮื้อพุ่นละอีกสองสามปี
อันนี้ของ
คือสีเศร้าสีแล้วล่ะ
ของเพิ่นน่ะ คือบ่เห็นมีอัน อิหยังบัดนี้มันไปไสหมดบักพริกเจ้า
นักพริกเขาก็อยู่นี่เด้ตำผสมกันแหละ
อืม
พ่อบอกเลยมันใส่เบิด
แป้งนัวพี่น้อง ผงนัวลงไป
เสียงลูกไส้ปีบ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 แท้ น้ำตาลหน่อยหนึง
มันจะหวานๆบ่
อืม ออกหวานหวานนิดนึง
นอนตะแคง
มันจะแข็งบ่
แม่นเพิ่นอยากนอนตะแคงพี่น้องลูกชายก็
ใส่ตะแกรงหวานบ่แม่น ตองปลาร้าปลาแดกนอน โอ้บ่มีน้ำเลยว่ะ
นี่นะนี่นะ
มีอยู่เนาะอยู่ทางลุมเนาะ
เอาไปแต่โยกขึ้นมา น้ำสิเอาส่ำใด นี่พี่น้องใส่ปลาแดกปลาแดกพี่น้อง ใส่เฮ็ดคือแกงเลยนะพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดแบบเดียว
แต่โอเคว่าต่างแต่เฮาหมกอันนี้
ตามแต่ว่าอันนี้เขาใส่หัวสิงไข่เครื่องหอมฮะนะแต่แกงเขาสิใส่ เข้มตัวละ
มีแต่ลงเอาลงไปนะเข้มนะพี่น้อง บ่แม่นแกงได้อันนี้นะหมกแล้วมันบ่มีน้ำมันเข้มได้นี่ เจ้าก็ซิมเบิ่ง
บ่บ่ได้จังซีมให้ใส่ไหมเฮาบัดเฮาตำเข้ากันเฮาก็มาซีมบัดนี้
อืม
ซีมกะว่าเฮาได้แล้วเฮาก็เอาไก่มาตำใส่นำกันอีก
ได้แล้วบ่เนี่ย
บ่แล้วได
อ๋อ หลังจากเราปรุงเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเรามาตำอีกได้พี่น้อง หลังจากเราใส่ปลาแดกเนาะพี่น้องปลาแดกแป้งนัว เราก็มาตำเข้าไปบัด
ผู้มักน้ำตาลก็ใส่น้ำตาลลงหน่อยนึงถ้าผู้บ่มักก็คือบ่ต้องใส่เนาะพี่น้องเนาะแต่สูตรสาวการ์ตูนสาวการ์ตูนมักหวาน มันยังบัดนี้ พกข่อยสิบ่ล่มบ่ เบ้นจับไก่กะตำเข้าไปเลย
บ่เห็นตัวไก่พี่น้องเอ้ย
นี่อะไรซะนี่
เอาไก่ใส่น้ำพี่น้อง
ไม่ใช่ไก่
จักทั่วทั่วพี่น้อง บ่จะเอาไก่บ่จะเอาหยังใส่เนาะมันหลายโพดเนาะพี่น้อง
แล้วโพดพกน้อย
พกน้อย พอแล้วหมกรถแล้ว
อืมก่อนตี นะพัดบัดไปกินพัดว่ามงนั่นเป็นอันนี้เป็นนี่เด้อเนาะบ่ทั่วเนาะ
ซิมมึงรู้บ่นี่
บ่กล้าตอนนี้บางหันซีมแล้ว
คือว่าซิมบัดนี้
ว่า
เป็นหยังบัดนี้คือบ่กล้า
ไก่สด
ไก่สิบ่ทันสุกพี่น้อง แค่เราตำใส่ให้มัน ให้มันนัวนะบ่แล้วก็ บ่แล้วเราก็มาหมกมันก็เป็นตากินบัด
พักทิ้งแล้วสักที
เบิ่งใกล้ๆเนาะพี่น้อง
น่ะบ่มีพริกเป็น แทนพริกมีพริกเป็นเอาพริกเป็นใส่น้ำ
อันนี้เราบ่มีพริก
นี่ฮะบ่มี
มีแต่พริกพริกแห้งพี่น้องเราตำใส่น้ำกันแล้วพี่น้อง เขามีบางพริกเป็นเราใส่มันเป็นลูกโดดเนาะพี่น้อง
จังแซ่บ
มันก็หอมไม่ห้อย ใส่หอยจิงไข่ให้มันเป็นหยังบัดนี้
มันหอม
มันแทนผักขะแยงได้บ่
อืมแทนกลัวอีก
บางคนเขาใส่ผักขะแยงเนาะ
บางคนเพิ่นสิใส่ผักกะแยงสูตรเพิ่นน่ะ
สูตรสาวการ์ตูน
ในสูตรเฮาเฮาใส่ผักอัน หัวสิงไข่ หัวต ปาดมกเดียวนี่กินสามเฮือนก็บ่เบิด
หมกใหญ่ลีลอ
มกใหญ่โพโท อลังการ
หมกที่สองพี่น้อง
สิได้จักมก
ประมาณหาหมกหมก บ่ได้เฮ็ดหมกขายดอกพี่น้องเอ้ย เป็นกินพี่น้อง
บ่ได้เงินกินแต่กินมื้อเดียวเดี๋ยวก็เบิดพี่น้องเอ้ยคาบเดียว
กินหลายแท้
กินแล้ว
บางคนชินอาจจะเฮ็ดบ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะ
เฮ็ดบ่คือกัน
แต่สาวการ์ตูนเฮ็ดสูตรแบบนี้นะพี่น้องลองไปเฮ็ดเบิ่ง บางคนก็ใส่ เฮ็ดบ่คือกันนะแต่ละคนเนาะ
อืมบ่คือ
กินบ่คือกัน
มักสูตรไผสูตรมันก็บ่ตีกันเนาะ นี่ต้องขาดซะ มันห่อน้อยห่ออันนี้ใหญ่โพด
มันจะเฮ็ดหมกใหญ่โพด
อืม
ซ่อนติ
บ่
ซ่อนพอดีใบตองบ่บ่พออีก ยังหลายเติบ
พออยู่
หมกที่สี่พี่น้อง บังแต่หัวนี่สาวการ์ตูนก็ก้มจนว่าบ่มีทางก้ม
กี่โพใหญ่นั่งก้มบ่ได้ ก้มน้อยๆบ่ได้
นั่งก้มบ่ได้ว่าดว่า
ก้มน้อยๆบ่ได้ขี้โพใหญ่ต้องก้มเบิด
กินหลายเนาะพี่น้องว่ะ ขี้โพก็ใหญ่
โอ้แน่ลืมใส่หัวสิงไข่เดี๋ยวพี่น้องเอ้ยตัวนี้ยามัน
สูตรมั่วแล้ว
ลืม ห่อนแห้ง ข้าวอยากออกล่ะ
เดี๋ยวเราก็จะน้อยเราก็จะมาข้างพี่น้อย เราจะข้างขึ้นไฟบัดนี้
ใส่กัน
โอ้ได้หลายหมกเติบเนาะ
ได้เติบ ไปอีกสองมก
นี่พี่น้อง หลังจากเราหมกแล้วเรามานึ่งพี่น้องเอ้ย หอมหอมห่วยๆแล้วพี่น้อง กำลังจะได้กินนะพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยเซฟเซฟเหมือนกันพี่น้อง
เหมือนเดิมนะ
อัดไปก่อนสาวการ์ตูนให้เลยพี่น้องเอ้ย ไปแล้วพี่น้องสบายดีคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้พี่น้องถ้าถูกใจก็ลืมกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบายสบายดี